สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิว เหรียญอีกแล้วครับ เหรียญหลวงปู่แหวน รุ่น เหรียญเราสู้นะครับ เหรียญนี้ก็ สมัยก่อนก็นิยมกันมากครับ เป็นเหรียญของ หลวงปู่แหวน สุจินโนนะเป็นเหรียญของปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปั๊งจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้นะครับ เพราะว่า สร้างขึ้นเมื่อปี 2520 ครับ เพื่อ อะไรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ คนที่ทำคุณประโยชน์บ้านเมืองนะ แล้วก็ พวกตำรวจทหารนะครับ แจกจ่ายตำรวจทหาร สมัยแต่ก่อนก็ จัดสร้างขึ้นเพื่อ เป็นขวัญกำลังใจของ ตำรวจทหารครับ ที่ทำงานแถว ตะเข็บชายแดนอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อ เป็นขวัญกำลังใจนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเก่ามากนะครับ เป็นของจริงครับ เป็นเหรียญรุ่นอันนี้มันเป็นบล็อกนี่เป็นบล็อกดอเด็ก1 ขีดนะครับเนี่ย เบอร์หน่อย กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ก็ เหรียญนี่นานมา เอามาให้ชมมาให้ดูนะครับ เก็บเอาไว้นานมาก เอาห้อยคอไว้ไม่ได้ใส่กรอบใส่อะไรนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เลยเก็บเอาไว้ครับ เก็บ เอาไว้ตั้งโอ้ หลายปีแล้วนั่นเนี่ย เพิ่งค้นมาดูแล้วก็มาเจอ มารีวิวให้ดูนะครับ เป็นเหรียญที่ เก่าแก่เหมือนกัน เป็นเหรียญที่นิยมสมัยแต่ก่อน นี่ครับ ห้อยจนสึกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เก็บเอาไว้นะครับเก็บมาใส่ถุงไว้ นะครับ ห่วงก็หายไปแล้ว ห้อยจนห่วงหายครับ ครับ ขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ